รถมาส่งของเรา ของมาจากสั่งของจากเพจจากซิดนีย์ เออ ส่งเมื่อวานนี้เขาขับ เขาส่งทางรถ อะสควีก เดี๋ยวนี้เขามีบริการใหม่ ขับรถมาจากนู่น มาส่ง Yeah, Mama cat go in. Wait, squeak. ของอันนี้ค่ะ ของบักบัก แมลง ทะเล พี่แมวไม่ไปค่ะ อ่ะ Squeak, you want to go inside, Squeak? อ่ะพี่บอยจะออกมา ไม่ พี่บอยจะออกมา go go พี่บอยไปปิด เดี๋ยวคนมาส่งของก่อนนะ Keep them, wait for them ก่อน
No, that.
อ่ะ Squeak go, want to go inside. อ่ะอ่ะไป ไป พี่พี่กิ๊กเข้าไป ไปมาแค่ไม่ต้องออกมา ไป <laughs> ปิด close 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 เขา ใช่ไหมคันนี้ไหมเราเรารอ รออยู่เพราะว่า รับของแล้วเราจะพาลูกไป ทะเล ทะเลที่เดิม แฟนยังไม่ได้โอนตังเลย เออ มาแล้ว อ๋อฮัลโหล ขอบคุณค่ะ ทะเลออก ขอบคุณค่ะ อาบอริส รวดเร็วทันใจ
Thank you.
Thank you ค่ะ ของเรา เออ แต่ก่อน มากับเครื่องอามาไปรษณีย์ นี่เขามีบริการใหม่ ใส่กล่องโฟมมาเลยค่ะ ของไม่เยอะนะ ของไม่ได้ อ่ะพี่บอยคอยก่อน พี่บอยคอยก่อน คอยก่อน เช็ค เช็คเลยลูก ไปแม่จะไปดูของ อ่ะพี่บอไม่ไม่ออกไป เข้าไป ไปโอ้ยมันหนักอยู่นะลูก ไป Good boy อ่ะอ่ะพี่บอยไหมเอาไว้นี่แหละลูก เดี๋ยวแม่ปิดประตูก่อนอ่ะมามา
Ah!
เดี๋ยวแม่ปิดประตูก่อน ไปอ่ะพี่บอยไม่ต้องดมอันนั้น แม่จะไปล้าง ล้างมันเนี่ยแมลงสักสามสี่รอบ